Live
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ช่อง Mucky MUC ของเราวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยว Walchensee กันค่ะ
ค่ะ
ไปกันค่ะ
โอ้โห
Schöne türkise Wasser, oder?
Mhm.
Walchensee อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะเพื่อนๆ ขับรถประมาณ ยี่สิบ นาทีเองค่ะ
Wenn das knackt so Gabi. Hast du gehört?
Ja.
Schlucken.
เราเลือกที่จะนั่งรถกระเช้าขึ้นไปค่ะ ส่วนใครจะขยันเดินขึ้นเดินลงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ใครจะสะดวก จุดแรกก็จะเป็นจุดชมวิว จะมองเห็นทะเลสาบทั้งสองฝั่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งคือโคเคิลอัมเซ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Walchensee ค่ะ เราสามารถเดินขึ้นไปบนยอดเขาต่างๆได้อีกค่ะ เราก็จะได้เห็นวิวต่างๆอีกมากมาย ทริปนี้เราขึ้นมาแค่ถ่ายรูปและชมวิวกันค่ะ ไม่ได้เตรียมตัวที่จะขึ้นเขากัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ